จากในเรื่องของน้ำมันค่ะเรามาติดตามในเรื่องของการระดมทุนเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการท่องเที่ยวกันมั่งค่ะโดยการบินกรุงเทพค่ะได้เปิดตัวกองทรัส บี เอ รีท นะคะเป็นการโชว์ศักยภาพสินทรัพย์สนามบินสมุยรับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยเพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวสมุยแล้วก็ประเทศไทยค่ะ ที่สนามบินสมุยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนแล้วก็นางสาวลีละพัฒน์ลีละหวนิตนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัดและนายซาวิทซี่สรัญญพงศ์ค่ะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจวานิชธนกิจธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะก็ได้รวมกันแถลงข่าวเปิดตัวกองทรัส บี เอ รีท นะคะเป็นกองทรัสแรกในประเทศไทยค่ะที่ว่ามาลงทุนในสนามบินซึ่งก็จะได้รับประโยชน์จากทรัพย์สินที่ลงทุนที่มีความมั่นคงแล้วก็การจัดหารายได้จากผู้เช่าที่มีความน่าเชื่อถือมีประสบการณ์แล้วก็มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งค่ะโดยกองทรัส บี เอ รีท นี่แหละค่ะจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวแล้วก็จากความโดดเด่นของเกาะสมุยซึ่งก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่อยากจะมากันแหละค่ะพี่บอกเกรียง
การเข้าลงทุนกับกองทรัส บี เอ ริทนี่แหละครับจะเป็นการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ในการดำเนินการสนามบินสมุยเป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้า ปี นับจากวันที่กองพลัดกองทัพนี่แหละครับคาดว่าจะเข้าลงทุนในทรัพย์สินครั้งแรกก็เพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักลงทุนสายการบินบางกอกแอร์เวย์ก็ได้แต่งตั้งให้บริษัทกรุงเทพรีเมนนิจเมนต์นี่แหละครับจำกัดคือเป็นบริษัทย่อยนะเป็นผู้จัดการกองทัพครับ บี เอ ริท นะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นในการบริหารงานเพื่อผลประโยชน์ต่อผู้ถือหน่วยทรัสทุกคนซึ่งมูลค่ากองทุนจะเปิดค่ายแก่ผู้สนใจระดมทุนจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
ค่ะด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงเทพรีทแมเนจเมนต์จำกัดค่ะในฐานะผู้จัดการกองทรัสก็บอกว่ากองทุน บี เอ รีท นี่แหละค่ะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทุนในกองทรัสที่ให้อัตราตอบแทนมั่นคงในระยะยาวค่ะมีรายได้จากการให้เช่าช่วงสนามบินสมุยแก่บริษัทย่อยการบินกรุงเทพซึ่งก็จะเป็นผู้บริหารสนามบินเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าทรัพย์สินดังกล่าวนี่แหละค่ะจะมีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็การจัดหารายได้อย่างพอเพียงประกอบกับตอนนี้นะคะประเทศไทยเราก็เปิดรับนักท่องเที่ยวค่ะก็จะเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับเที่ยวบินทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศกันด้านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินกรุงเทพก็บอกว่าหลังจากที่ประเทศไทยได้เปิดประเทศเต็มรูปแบบแล้วก็มีการผ่อนคลายเงื่อนไขในการเดินทางเข้าประเทศเนี่ย
อืม
เป็นปัจจัยบวกที่สำคัญต่อภาพรวมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยค่ะข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คาดว่าในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดถึงสิบ ล้านคนเลยค่ะพี่บอกเกรียง
อืม นะครับตอนนี้ตบคึกคักมากนะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับน้องยิ่งออม
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะที่ภูเก็ตเนี่ยนักท่องเที่ยวอินเดียนี่ก็มาเที่ยวกันเยอะเลยนะ
นั่นแหละ